ดาบไพ่ดาบเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับไฟ เป็นอำนาจอันแข็งแกร่ง จึงแทนการต่อสู้อุปสรรคความแข็งแกร่งความขัดแย้งสงคราม การเจ็บป่วย ความวิตกกังวล อุบัติเหตุ การสูญเสีย การเสียจังหวะ ไพ่ดาบแสดงลีลาที่เร่าร้อนรุนแรงกระโชกโฮกฮาก ต้องลงมือจับ ต้องลงมือจับลงมือทำ ถ้าเป็นนักดนตรีก็ต้องเป็นร็อกหรือแนวทางที่ออกไปทางร้อนแรงหรือเพื่อชีวิต ไพ่หนึ่งดาบ เป็นรูปมือที่ยื่นดาบออกมา จากก้อนเมฆแทนโอกาสดีๆ ที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งอดทน แต่ประสบความสำเร็จเพราะปลายดาบมีมงกุฎประสบความสำเร็จเพราะปลายดาบมีมงกุฎและช่อมะกอก และใบลอเรนเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จความสงบสุข จึงหมายถึงความสำเร็จการต่อสู้กับอุปสรรคจนประสบความสำเร็จความก้าวหน้า การฝ่าฟันแทนคนที่มีใจกล้าหาญอดทนต่อสู้ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไพ่สองดาบ เป็นรูปคนปิดตานั่งอยู่ท่ามกลางความมืดประคองดาบไขว้กันไว้บนบ่าเบื้องหลังของเขาเป็นทะเลเบื้องบนเป็นพระจันทร์ เป็นพระจันทร์เสี้ยวคว่ำอยู่ คนปิดตา แทนความหมายของการไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ก่อให้เกิดความลังเลไม่แน่ใจ ดาบที่ประคองไว้ก็เริ่มหนักทุกที ในที่สุดแม้จะไม่แน่ใจก็ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง จะนั่งอยู่อย่างเดิมเพราะความกลัวไม่ได้แล้ว สภาพทะเลข้างหลังบ่งบอกถึงความอ้างว้างจะพึ่งพาใครไม่ได้ หรือไม่รู้จะหันไปพึ่งใครพระจันทร์หม่นทำให้จิตใจเศร้าหมอง จึงแทนเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่กล้าทำอะไร ต้องแก้ไขด้วยการติดต่อสื่อสารพูดคุย ค้นหาข้อมูลให้มาก การหาข้อมูลจึงแทนอุปกรณ์ การติดต่อสื่อสารโทรศัพท์ทีวี วิทยุอินเทอร์เน็ตแทนการพูดคุยเจรจา การปวดตา แสดงถึงในภาพมีปัญหาสายตาปวดไหล่และแทนข่าวร้ายที่เข้ามาทำให้จิตใจเราเศร้าหมองแทนคนที่มีความขัดแย้งในตัวเองโลเลตัดสินใจยากเอาแน่เอานอนไม่ได้ หากได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องระวังคำพูด อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่ายเดี๋ยวจะถูกยุให้ไปทะเลาะกับคนอื่นซะเปล่าๆเป็นช่วงที่ต้องหนักแน่นรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเอายังไงจะทำไม่ทำเป็นช่วงของการเสียทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร เช่น ค่าโทรศัพท์หรือโทรศัพท์มือถือหาย ไพ่สามดาบเป็นรูปดาบสามเล่มแทงทะลุหัวใจ ภาพหลังเป็นก้อนเมฆและสายฝนสีของไพ่ ออกทึมๆเทาๆเหงาๆเซ็งๆหัวใจที่ถูกแทงแทนความหมายของคำว่าอกหักผิดหวังเสียใจ การทะเลาะเบาะแว้งการใช้อารมณ์ การใช้ความรุนแรง ความเศร้าหงุดหงิด การควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไพ่ใบนี้แทนที่ถึงคนใจร้อนโมโหง่าย ชอบทำตามอารมณ์ ชอบตำหนิวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แล้วยังแทนถึงการทำลายความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เมื่อไพ่สามดาบปรากฏต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี เพราะอารมณ์จะทำให้เกิดความเสียหาย อื่นๆตามมามากมาย ทะเลาะกันแล้วหงุดหงิดทำให้ไม่มีอารมณ์ทำงาน งานก็จะมีปัญหาพอมีปัญหาก็เครียดเพิ่ม ต้องระบายด้วยการไปซื้อของทำให้งบประมาณ การเงินบานปลายต่อไป ก็อาจจะเจ็บป่วยและเกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องขวนขวายออกกำลังกายใช้พลังงานให้หมด เพื่อที่จะได้ ไม่ทะเลาะกับใคร ไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องอดทนไปสักพักมันก็จะดีขึ้น ดีกว่าที่จะไปทำตามอารมณ์ทำให้เหตุการณ์บานปลายจนเสียใจไปตลอดชีวิต ไพ่สี่ดาบเป็นรูปอัศวินนอนอยู่บนที่นอน มีดาบสามดาบแขวนอยู่ข้างบน และอีกเล่มหนึ่งวางนอนอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างเตียงหน้าต่างมีรูปพระสันตะปาปา กำลังประทานพร การนอนเป็นความหมายของการหยุดพัก การหยุดชะงัก การนอนคือการพักผ่อนไม่มีอะไรคืบหน้า การพักฟื้นแทนความเจ็บป่วยความอ่อนแอความเชื่องช้า เป็นช่วงหยุดนิ่งของธุรกิจทำอะไรไม่ได้ อย่าเพิ่งขยายงาน มีหนำซ้ำจะต้องระวังจะตกงาน เป็นไพ่ที่ดีในทางธุรกิจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยโรงพยาบาลโรงแรมรีสอร์ทหอพักอพาร์ตเมนต์ ทำงานราชการ เป็นไพ่ที่ดีในกรณีเจ็บป่วยแล้วถามว่าเป็นยังไงก็บอก ได้ว่ากำลังฟื้นตัวจะดีขึ้นเมื่อพักผ่อนมากๆ ไพ่ใบนี้แทนคนที่คิดมากวิตกกังวลขี้เบื่อเซ็งหงุดหงิดง่ายชอบนอนทำอะไรเชื่องช้า แทนคนที่กำลังป่วยขณะนี้ แทนเหตุการณ์ว่าคุณอยากพักผ่อนแต่ไม่ได้พักผ่อนและแทนช่วงเวลาที่คุณจะไปพักผ่อนตากอากาศ ที่ใดสักที่หนึ่ง ไพ่ห้าดาบภาพเด็กหนุ่มประคองดาบสองเล่มไว้บนบ่า ส่วนมือขวาจับดาบอีกหนึ่งเล่ม ใบหน้าของเขากระหยิ่มยิ้มย่องในชัยชนะที่เหนือกว่าคนอื่น มีภาพของผู้พ่ายแพ้เดินจากไปทิ้งไว้แต่ดาบ อยู่บนพื้นรอบๆตัวเขา ท้องฟ้าเป็นเมฆในลักษณะที่จะเกิดพายุ ดาบที่วางรอบตัวเขาเป็นลักษณะของการปิดกั้นทางความคิด ทำไมจึงปิดกั้น เพราะเขาชนะเขาเหนือกว่าคนอื่น จึงไม่ต้องยอมไม่ต้องฟังความคิด จึงแทนคนที่เย่อหยิ่งถือดีอวดดีไม่ยอมใคร เชื่อมั่นตัวเองมากจนคนอื่นหมั่นไส้ คนแบบนี้มักจะโง่เขลาเพราะไม่มีใครเขาอยากจะแนะนำอะไร เป็นคนไม่ฟังใครชอบโอ้อวดข่มคนอื่นชอบเอาชนะ มักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ เป็นไพ่อุปสรรคซึ่งเกิดจากความหัวดื้อ ดันทุรังไม่ฟังใคร ต้องการเอาชนะอย่างเดียวทำให้ไม่มีใครเขา เข้าข้าง เจ้านายหรือผู้ใหญ่ก็ไม่สนับสนุนเท่าที่ควร จะทำอะไรก็ออกไปในแง่ลบไปหมดเพราะความแข็งกระด้างทำให้คนมองเราในแง่ลบ ควรอ่อมน้อมถ่อมตนและบริการให้มาก และชีวิตจะก้าวหน้า ไพ่หกดาบเป็นรูปชายถ่อเรือข้ามแม่น้ำด้านหน้าของเขาเป็นผู้โดยสารสองคน เป็นผู้ใหญ่กับเด็ก ถัดไปด้านข้างหน้าสุดจะมีดาบปักไว้หกอันตีความหมายถึงการอพยพหลบหนีจากปัญหา เรือที่พายไปแทนยานพาหนะ แทนเรือหรือการเดินทางทางน้ำ การเดินทางไปต่างประเทศที่เป็นเกาะหรือติดแม่น้ำ ผู้โดยสารสองคนหมายถึงการเดินทางที่มีภาระ การเดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไป การเดินทางยังแทนถึงการสื่อสารทางไกลเช่นอินเทอร์เน็ตข่าว จากต่างประเทศ คลื่นด้านหน้าคืออุปสรรค ด้านหน้าคืออุปสรรค เป็นอุปสรรคที่ ถาโถมเข้ามา ส่วนอีกด้าน เป็นด้านเรียบๆปัญหาก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ถ้าจะพูดถึงเกี่ยวกับแทนอาชีพ ก็เป็นอาชีพที่ต้องติดน้ำติดทะเลต้องติดต่อเกี่ยวกับธุรกิจทางน้ำ คนที่พายเรือแสดงท่าทีระมัดระวัง บอกถึงการทำงานที่ต้องใส่ใจระมัดระวัง หากเกิดปัญหาก็อย่า ใจร้อน ค่อยๆแก้ไขไปตามเหตุการณ์เฉพาะหน้าและมันจะจบไปได้ด้วยกาลเวลา หากเร่งรีบก็ยิ่งยุ่งบางครั้ง ปัญหามี ช่วงฤดูกาลของมัน หากพ้นตัวไปแล้วจะกลับมาดีเองไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสถานการณ์ ที่ว่าเลวร้าย ก็ยังไม่ถึงที่สุด มันกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี การดู แผ่นน้ำอันกว้างใหญ่มันก็ราบเรียบดีอย่าไปใส่ใจกับคลื่นเล็กน้อย ที่อยู่ใกล้ตัวเลย ไพ่เจ็ดดาบเป็นรูปชายคนหนึ่งกำลังแบกดาบ เดินย่องย่องออกมาจากกระโจม เขามองไปด้านหลังอย่าง ระแวง ซึ่งมองแล้วก็รู้สึกได้ว่าชายคนนี้น่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากล หรืออาจจะเป็นขโมยเลยก็ได้ ไพ่ใบนี้แสดงหมายถึง คนที่ทำอะไรลับลับล่อล่อไม่น่าไว้วางใจ คนหลอกลวงมีเล่ห์เหลี่ยม ลื่นไหลฉลาด เอาเปรียบ แทนการถูกหักหลัง ถูกขโมย ถูกหลอกลวงข้าวของหาย มีปัญหาด้านการเงินเอกสาร เพราะหลงเชื่อคนง่าย แทนอาชีพที่เสี่ยงต่อความถูกผิด เช่น อาชีพเสี่ยงกฎหมาย เรื่องภาษี ทนาย ขายหวย เปิดบ่อน ประมูล วิ่งเต้นงานการเมือง เป็นช่วงที่ต้องระวังตัวทำอะไรให้รอบคอบ ให้เก็บทรัพย์สินไว้ให้ดี อย่าไว้ใจใครมากนัก ควรมีระบบตรวจสอบอยู่เสมอ เพราะจะเกิดความเสี่ยง และเสียหายแก่ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของเงิน ถ้ามองอีกด้านหนึ่งคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะเขาไม่ไว้ใจคุณ เขามองว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ เป็นตัวอันตรายต้องอดทน หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนถ้าคุณดีจริง อนาคตจะตอบแทนคุณเอง หรือคุณอาจจะกำลัง หลอกลวงใครอยู่เพื่อผลประโยชน์บางประการก็ต้องระมัดระวัง เพราะอาจทำให้เดือดร้อนภายหลัง ไพ่แปดดาบในไพ่เป็นภาพ ผู้หญิงถูกปิดตาและมัดมือกับตัวไว้ด้วย ยืนท่ามกลาง ดาบที่ไหล อยู่รอบตัวหญิงที่ถูกปิดตา มัดตัวแทนสภาพถึงถูกจำกัดจองจำไม่สามารถขยับไปทางไหนได้ ดาบที่รายล้อมยิ่งทำให้ไม่กล้าขยับเพราะกลัวจะเกิดอันตราย การอยู่นิ่งๆจะเป็น ความปลอดภัยมากกว่า ผ้าปิดตา แสดงความสับสนการไม่รู้ ไม่มองไม่สนใจ แทนคนที่ตัดสินใจอะไร ไม่ค่อยได้ มันจะไม่เป็นดีกับตัวเองเหม่อลอยมองไม่เห็นปัญหาหรือไม่อยาก ไปแก้ปัญหาทำอะไรกับมันไม่ได้ คนปิดกั้นตัวเอง ไม่ชอบเข้าสังคม คนชอบอยู่กับตัวเอง ชอบสันโดษ แทนสถานการณ์ที่มีการควบคุม เช่นบริษัท มีการตรวจ บัตรเข้าออก แทนเหตุการณ์ติดคุก นอนโรงพยาบาลจำศีลถูกเรียกค่าไถ่ การไปอยู่ในที่เล็กๆแคบๆ ไปไหนไม่ค่อยได้ แทนปัญหาที่รุมล้อมหาทางออกไม่เจอ เครียด กลุ้มปวดหัว เจ็บตัว เจ็บใจเพราะการกระทำของคนอื่น การเงินย่ำแย่ต้องประหยัดมากๆ ถึงจะพออยู่ได้ ควรแก้ดวงด้วยการอยู่บ้านจำศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์อย่าออกไปไหนให้เดือดร้อน ระวังการฟ้องร้องคดีความการถูกใส่ร้าย เป็นช่วงมีเคราะห์ร้าย ไพ่เก้าดาบ คนนั่งบนเตียงเอามือปิดตาเหมือนร้องไห้ มีดาบเก้าเล่มแขวนอยู่ผนังด้านหลัง อาการนั่งเอามือปิดตาบอกถึงความสับสนความทุกข์ใจหาทางแก้ไขไม่ได้ เครียดมากจนนอนไม่หลับ ไพ่ใบนี้ยังแทนถึงคนที่เครียดคิดมากกลุ้มใจชอบคิดในด้านร้ายๆชอบวิตกกังวลแต่ไม่ยอมลงมือแก้ไขอะไรให้เสร็จ ถ้าจะแทนเกี่ยวกับด้านสุขภาพไพ่ใบนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความดันสายตาระบบประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตควรหันไปออกกำลังกายให้ชีวิตดีขึ้น ถ้าเป็นธุรกิจก็ถือว่าเป็นขาลงต้องใจเย็นหันไปควบคุมรายจ่ายไว้จะดีกว่า ถ้าทำเกี่ยวกับเหล็กโลหะเครื่องจักรอะไหล่อาวุธจะดี เป็นหมอตาก็ดีขายอุปกรณ์ห้องนอนก็ดีเช่นกันไพ่ใบนี้ทุกข์เพราะคิดอะไรมากไปควรหาอะไรทำจะได้ไม่คิดมากและชีวิตจะดีขึ้นไพ่สิบดาบเป็นรูปคนนอนจมกองเลือดที่หลังของเขาตั้งแต่หัวจดก้นกบด้วยดาบท้องฟ้ากำลังจะข้ามเข้าสู่เวลากลางคืนเข้าไปทุกทีไพ่ใบนี้ไม่จำเป็นต้องตายเสมออาจเป็นความรู้สึกว่าฉันอยากจะตายให้พ้นจากปัญหาก็เป็นไปได้ไพ่ใบนี้แทนคำว่าโชคร้ายมีเคราะห์การสูญเสียของรักการเจ็บป่วยที่รุนแรงผ่าตัดอุบัติเหตุการหย่าร้างการจากกันการเลิกกิจการการขาดทุนปัญหาที่รุมล้อมทำให้มองโลกในแง่ร้ายทุกอย่างในชีวิตมืดมนไปหมดถ้าจะให้แทนเกี่ยวกับอาชีพคือเกี่ยวกับสุขภาพเช่นหมอพยาบาลโรงพยาบาลขายยาอาชีพที่เกี่ยวกับการซ่อมเช่นช่างเป็นวิศวกรรับเหมาต่อเติมอาชีพที่เกี่ยวกับเหล็กโลหะเช่นเครื่องจักรเครื่องยนต์รับซื้อของเก่าอาชีพที่เสี่ยงตายเช่นสตันท์แมนตำรวจทหารหน่วยกู้ภัยพนักงานดับเพลิงแทนคนที่เจ็บป่วยใจง่ายใจร้อนหงุดหงิดคนป่วยคนที่มีอาชีพข้างต้นมีแผลเป็นบางช่วงดวงตกมีเคราะห์มากและบางอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดหรือมีเหตุให้เกิดการสูญเสียอกหักผิดหวังตกงานถูกหลอกลวงเสียเงินถูกหลอกลวงให้เป็นหนี้สินพ้นตัว